โมจิค่ะ นี่คือโมจิหยดน้ำนะคะทุกคน สวัสดีนะคะ เราจะมารีวิวขนมในร้านซูชิขนมหวาน มีหลายชนิดมีหลายแบบ เวลาเราไปกินซูชิแล้วอะเราก็จะสั่งพวกขนมนี้มากิน มีทุกอย่างเราจะสั่งมาเรียงเอาไว้เยอะๆเลย แล้วก็จะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไว้แล้วก็กิน นี่คือโมจิหยดน้ำโมจิก็เหมือนแป้งข้าวเหนียวคลุกกับถั่วเหลือง หยดน้ำก็คือน้ำเชื่อม น้ำผึ้งแดงแล้วก็ไปเชื่อมแบบนี้นะก็เรียกว่าโมจิหยดน้ำมันก็อร่อยดีนะทุกคน ฟิน เพราะว่าโมจิเขาจะนุ่มมาก แล้วก็เย็นเนาะอยู่ในช่องเย็นแบบเนี้ยนุ่มเวลากินแล้วฟินสุดๆจะบอกให้ แล้วเรานี่ชอบกินทุกครั้งที่เราไปเราจะต้องกินโมจิหยดน้ำนี่แหละ เพราะว่าเป็นของชอบ พูดถึงขนมอะชอบทุกอย่างเลยนะ ไม่ใช่ว่าไม่ชอบนะ เราเป็นคนกินผักเป็นกินผักกินยาไอ้กินผักกินปลาอะไรแบบเนี้ยแต่พวกขนมหวานเราก็กิน แต่ว่านานๆกินเหมือน2-3 เดือนกิน1ครั้งเราไม่ได้กินทุกวัน สามียิ่งเป็นคนรักสุขภาพ ยิ่งจะดูแลมากของหวานๆนี่ก็ไม่กินเลยเหมือน3 เดือน4 เดือนถึงจะกินสักครั้งอะไรแบบเนี้ยนี่คือพุดดิ้งตัวเอง อร่อยมากนุ่มแล้วก็หอม เวลากินเนี่ยจะบอกให้ว่ามันฟินที่สุดฟินสุดๆเลยนะ ถ้าเป็นคนที่ชอบกินแล้วก็จะมีความสุขกินแล้วก็จะอร่อย ถ้าเป็นคนที่ไม่ชอบเขาก็บอกว่าไม่ชอบมันหวานอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่เราอะชอบกินเราว่ามันอร่อยดี กินแล้วมันก็ฟินสุดๆกินแล้วอร่อยสามีก็ชอบกินเหมือนกับเราเนี่ยเราชอบอะไรคล้ายๆกันเนาะเวลากินก็เหมือนว่าเขากินได้เราก็กินได้เรากินได้เขาก็กินได้อะไรประมาณเนี้ยมันก็น่ากินเวลาไปที่ร้านซูชิแบบเนี้ยเราจะสั่งของแบบเนี้ยมากินขนมเค้กเนาะ
บราวนี่อ่ะบราวนี่นะ
ขนมเค้กก็ส่งมาหลายอย่างเราเป็นคนแปลกสั่งมาวางบนโต๊ะเต็มหมดเลยนะพอกินข้าวเสร็จแล้วก็สั่งของหวานมากิน อันนี้เป็นขนมเขาเรียกขนมอะไรนะ อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราชื่อเอาดังโงะดังโงะชื่อขนมดังโงะเป็นแป้งข้าวเหนียวเหมือนกันเนาะดังโกะดังโงะอะไรแบบเนี้ยข้างในมันก็จะมีไส้เป็นถั่วนะอร่อยดีเนี่ยมีหลายสีนี่ก็มีสีสตรอเบอรี่สีขาวแล้วก็เป็นสีเขียวก็เป็นชามัทฉะ ดูหน้าตาเราสิเวลาเรากินเห็นไหมเรามีความสุขมากเลยนะทุกคนไม่รู้คนอื่นเขาจะกินแบบเราไหมไม่ใช่ว่าหน้าตาเราจะมีความสุขเพื่อออกกล้องเพื่อถ่ายรูปเพื่อสร้างภาพอะไรไม่ใช่นะเวลาเรากินน่ะเราจะมีหน้าตาแบบนี้จริงๆนะเวลาเรากินเราจะมีหน้าตาแบบมันฟินมันอร่อยมากเลยอ่ะคนอื่นไม่รู้เป็นไหมแต่เราเป็นอย่างนี้เลยนะเวลาเราได้กินไม่ว่ากินข้าวกินหวานเนี่ยแค่เราให้ออกไปกินเนี่ยเราจะมีความสุขมากเลยเสียดายมากเลยนะมีอยู่คลิปนึงที่เราไป ถ่าย แต่ว่าเราไปทำเป็นไลฟ์สดเอาไว้ซะ ไปไลฟ์สดที่กินปูอะ กินปูฮอกไกโดอะ ไปไลฟ์สดลงไปในช่องดำ แล้วมันก็ไม่สามารถที่จะเอาคืนมาได้เนาะ เสียดายมากๆ เลย ไม่ได้ถ่ายเนี่ย เวลาเราไปทำอะไรอะ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าเราอะจะต้องถ่ายวิดีโอเก็บเอาไว้เยอะๆ เพื่อเอามาทำคลิป ถ้าเราไปไลฟ์สดอะ เราจะไม่ได้คลิปวิดีโอกลับมา เหมือนพวกเนี้ยเรารู้ทีหลังแล้วไง เราก็เลยมาถ่ายเป็นวิดีโอเก็บเอาไว้เยอะๆ เยอะๆ แล้วก็เอามาตกแต่งใส่ในช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่ เป็นคลิปยาว คลิปยาวก็ 3 นาที 4 นาทีขึ้นไปแบบเนี้ย เราทำคลิปไปด้วยแล้วก็พูดคุยไปด้วยจนกว่าจะจบ มันก็น่าดูน่าฟังดีนะ เราคิดเองนะ เพื่อนไม่รู้ชอบดูชอบฟังไหม แต่ว่าการลงคลิปอะ เราไม่ต้องกลัวว่าเราลงไปแล้วไม่มีคนดู ลงคลิปไม่มีคนดู ไลฟ์สดไม่มีคนดู เราอย่าเพิ่งกลัว เราต้องทำไปค่ะ ทำไปเลย ทำไปเถอะค่ะ ทำแล้วเรามีความสุข เราสนุกก็ทำไปเนาะ เหมือนเรากินเรามีความสุข เราสนุกเราก็กินไป เราทำคลิปเรามีความสุข เราสนุกเราก็ทำไป ทำไปคุยไปพูดไปเล่าไปพูดไปมันก็เพลินเนาะ เหมือนเรารีวิวไม่เก่ง เราก็พูดไปถึงเรื่องของกินอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีความสุขไปอีกอย่างหนึ่ง ขอบคุณนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปกินขนมยาวอยู่ในช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่